ครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับก็พบกันนะครับผม นานๆทีนะครับมาถ่ายวิดีโอตรงอยู่ในรถนะครับ พอดีก็มาทำงานก็เลย ถ่ายวิดีโอนะครับ มาพบปะ FC นะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ วันสดใสวันครูนะครับ ผมก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เป็น วันครูที่เวลาเราทำ ฤกษ์มงคลต่างๆนะครับ ก็จะนิยมเอาวันพฤหัสเป็นวันครู เป็นวันที่เริ่มต้นในการ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้น ปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ การบูชาครู การทำพิธีต่างๆ ก็ถือว่าวันพฤหัสบดีก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันมงคลนะครับ เป็นวันครูด้วยนะครับ ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ วันนี้ก็เลยมาพบปะนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อด้วยนะครับ ก็คือนะครับ มาพบปะก็คือ ยอดผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ 1,409 คนนะครับ 1,409 คน แล้วก็แต่ยอดชั่วโมงนะครับ การดูนะครับยังไม่ครบ 4,000 นะครับ ก็เป็นประสบการณ์นะครับ เป็นประสบการณ์ ในการทำช่อง YouTube นะครับ ของช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อทีแรกนะครับ ในการทำ YouTube การนับชั่วโมงนะครับ ความเข้าใจของผมเองนะครับ คือเข้าใจว่าเขาให้นับตรง YouTube Studio นะครับ ก็จะมีการให้ใส่วันนะครับ วัน แล้วก็เวลานะครับ ระยะเวลาต่างๆนะครับ 90 วัน 7 วัน 28 วันนะครับ 3 เดือนนะครับผม 365 วัน แล้วก็ตลอดอายุนะครับ ซึ่งตามความเข้าใจของผมเองนะครับ ทีแรกเนาะ โอ้ ดีใจจังเลยนะครับ ผ่านแล้ว ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ผ่านเกณฑ์ 1,000 คน ก็เหลือแค่ 4,000 ชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมง ทีนี้นะครับ มาดูนะครับ ก็เข้าใจว่าเขาดูตรงนั้นเนาะ ก็ 3,000 3,500 3,600 โอ้ ดีใจ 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ มาดู YouTube นะครับ ของช่องเสกสรรปั้น YouTube นะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้ดู ก็เคยดูประจำอยู่ แต่ว่าไม่ได้ ฟังรายละเอียดจริงๆนะครับ คือการนับชั่วโมงนะครับ เขาไม่ได้นับตรงที่ว่า ตลอดอายุนะครับ เขาให้นับ 365 วันนะครับผม แล้วก็ ให้นับ ย้อนหลังไป 1 ปีนะครับ ทีนี้ก็เลยเข้าใจนะครับ ก็เลยโหลดเว็บมาสตูดิโอนะครับ เว็บ YouTube Studio คือเป็นเว็บหลังบ้านของสตูดิโอนะครับ เข้าไปดู ว่า เราทำมาผ่านมานี้ ระยะเวลา 12 เดือนนี้นะถึงหรือยังนะครับ ทีนี้ ดูใน YouTube Studio ที่เป็นแอปนะครับผ่านแล้วนะครับผ่าน 4,000 ชั่วโมง ก็ดีใจใหญ่แต่ทีนี้นะครับเข้าไปดูในเว็บของ YouTube นะครับ YouTube ที่เป็น หลังบ้านนะครับ เพิ่งได้แค่ 2,400 กว่านะครับ 2,400 กว่าชั่วโมงก็คือ เขาไม่ได้นับตลอดอายุนะครับเขานับเป็นปีย้อนหลัง สมมุติว่าวันที่1นะครับ1มกราถึงวันที่31ธันวานะครับ เขานับเฉพาะ1ปีแต่นี้ ผ่านไป1วันก็จะเป็น1มกราของปีถัดไป แล้วเขาก็จะนับย้อนหลังไปวันที่2ของปีที่ผ่านมาวันที่1มกราปีที่ผ่านมาเขาก็จะตัดชั่วโมงออกนะครับ มันก็เลยทำให้ยังไม่ผ่านยังไม่ถึงนะครับได้แค่ได้ 2,500 นะครับประมาณ 2,500 กว่าชั่วโมงเหลือประมาณ 1,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ก็เป็นความเข้าใจที่แรกเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับก็เลยมาเริ่มต้นใหม่ทำคลิปเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆ การสวดมนต์การบูชาความศรัทธาของแต่ละคนเนาะครับ ก็เลยมา เล่าประสบการณ์ในการทำ YouTube ของช่องพ่อโจบ้านโนนค้อนะครับจริงๆแล้วนะครับ ผมก็ทำอยู่3ช่องนะครับแต่ช่องหลักก็คือช่อง พ่อโจบ้านโนนค้อนะครับในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลความเชื่อความศรัทธานะครับเรื่องเล่าต่างๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ครบ 4,000 นะครับยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับช่วย ติดตามนะครับดูวิดีโอต่างๆที่ผมได้ทำอาจจะมีวิดีโอบางวิดีโอที่ ดูแล้วนะครับมีให้ความรู้ด้วยครับให้ตรงกับจริตของท่านนะครับ ช่องพ่อโจบ้านโนนค้อก็เลยมา เล่าประสบการณ์ในการนับชั่วโมงการทำช่อง YouTube นะครับก็เผื่อเป็นแนวไอเดียของผู้ที่ ทำช่อง YouTube นะครับผู้ที่ทำ เกี่ยวกับพระเครื่องเครื่องรางของต่างๆนะครับก็คือการนับนะครับเรานับเข้าไปเราเข้าไปดูในเว็บของ Studio นะครับก็พิมพ์ไป Studio ว่า YouTube นะครับจะเป็นเว็บในการเข้าถึงก็จะ เข้าไปในระบบก็จะไปดูต่างๆเครื่องมือต่างๆนะครับการสร้างรายได้ก็จะมีปุ่มบอกเป็น ข้อความหรือว่าเป็น บล็อกที่เราเข้าไปแต่ละชั้นแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ต้อง น่าจะมีความรู้อยู่แล้วแหละนะครับเรื่องการทำช่องเพราะว่าบางคนก็ประสบความสำเร็จในการทำช่องผ่านเกณฑ์ผ่านอะไรมากมายผมก็ ทำมาปีกว่าแล้วนะครับจริงๆช่องก็เปิดนานแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไปทำจริงจังนะครับเพิ่งมาเริ่มทำปีที่แล้วนะครับ นึกว่าจะผ่านเกณฑ์ก็ยังนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เริ่ม ทำคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆอัดคลิปวิดีโอต่างๆนะครับสั้นบ้างยาวบ้างตาม ที่เราถนัดตามที่เราชอบนะครับก็คงไม่นานนะครับ ก็น่าจะผ่านในเกณฑ์ข้อที่2ก็คือ คนดู 4,000 ชั่วโมงหรือเท่าไหร่นะ 200,000 เลยครับ 240,000 นาทีเนาะครับถ้าเป็น 4,000 นะครับก็เป็น ประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ มาเล่าให้ FC ฟังนะครับเผื่อ บางทีคนเพิ่งเริ่มทำเนาะบางคนเพิ่งเริ่มทำ YouTube นะครับเขาจะนับยังไงนะครับ นับเกณฑ์ผ่านเกณฑ์ยังไงก็มาเล่าให้ฟังก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ